สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับช่อง บ่าวปลาบ้านหนอง Channel นะครับ นี่ก็ขออภัย แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับเด้อเพราะว่าที่ต้อง ไล่แล้วก็ ขับรถไปนำ เพราะว่ามันเป็นคลิปสั้นๆครับบ่พูดถึงบ่ได้ นับวัน ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ทุกคนคงจะได้เบิ่ง ที่ติดตามคลิปหรือติดตามเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปฏิเสธบ่ได้ดอกครับว่าเดี๋ยวนี้แรงบ่หยุดฉุดบ่อยู่อีหลี ยิ่งดูน้อง ยิ่งดูน้อง ยิ่งรัก และ อยากสนับสนุน แม่นบ่พี่น้อง น้องเป็นคนที่ เบิ่ง คันเบิ่งแต่ล่างเวทีเบิ่งใต้เวทีนี่แกสิเป็นอีกคนหนึ่งครับ ถ้าได้เบิ่ง ตอนที่ แกร้องเพลงก็สิเป็นอีกคนหนึ่ง เหมือนกับแกมีสองร่างเหมือนกับแม่ติ๋มบอก มีสองบุคลิก เหมือนกับแม่ติ๋มบอกครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตอนอยู่ บ้านก็คือแกก็คือยังเป็นเด็กน้อยธรรมดาครับ แต่ว่า คัน น้องอุ๋งอิ๋งขึ้นเทิงเวที เหมือนกับ องค์ลง เหมือนกับ แกน้องเป็นอีกคนหนึ่ง แกยินนิ่งแล้วก็ ว่าจังไดล่ะ เหมือนกับนักร้องมืออาชีพ ดังมาเป็นสิบสิบยี่สิบปี ครับบางคนผมก็ได้ยิน คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับจากช่องต่างๆว่า ตอนอยู่บนเวที บอกอะขออนุญาตนะครับเหมือนกับ แม่ฮันนี่ ศรีอีสาน บางคนก็ว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานมาเกิดใหม่ บางคนก็ว่าเงาเสียง ของสิริพร เงาเสียงของพิมพาพรสิริ แต่ สำหรับช่องบ่าวป่าผ้ามวลครับ ผมว่า อันนี้ความเชื่อส่วนตัวของผมนะครับบ่บ่บ่ให้ดราม่า ผมว่าน้องอุ๋งอิงนี่เวลาอยู่บนเวที เหมือนกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ สมัยนั้น ผมเป็นเด็กน้อยผมก็ได้เบิ่งอยู่แม่ฮันนี่ศรีอีสานว่าแกดัง บ้านเดียวกันพร้อมพี่น้องอยู่ ศรีสะเกษ นะครับอยู่หม่อง อยู่ บ้านแกอยู่ใกล้ๆกับ หม่องที่แม่ฮันนี่ศรีอีสานเกิดอุบัติเหตุนะครับ อันนี้ก็คือความเสียของผมนะครับเนาะ บ่ให้ดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมก็ขอฝากไว้ครับซอยเชียร์สาวน้อยเพชรบ้านแพง ซอยเชียร์น้องอุ๋งอิ๋งซอยเชียร์ทีมงานซอยเชียร์เป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมติดตามมา ได้หลายปีแล้วครับ จนฮอดซุมื้อนี้ผมยังเบิ่งบ่เคยเบื่อเลย ฝากกดติดตามเพจสาวน้อยเพชรแพงนี้เด้อครับเด้อ และติดตามน้องอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ครับมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับแค่อยากมาพูดความรู้สึก ที่มีกับเอ่อน้องอุ๋งอิ๋ง ครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นคลิปสั้นครับเทิงสิขับรถ ฝากกดติดตามช่องบ่าวปลาบ้านหนอง Channel ในเด้อครับเด้อกด ซับสไครบ์กดแชร์กดไลค์ให้แน่ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ความสุขจงเป็นของพี่ของน้อง ความสุขจงเป็นของ เอฟ ซี ทุกคน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ